สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเมฆ วันนี้เรามาทำความรู้จักอาวุธศักดิ์สิทธิ์จากเรื่องผู้กล้าโล่ผงาดกันนะครับ คลิปนี้จะเป็นความสามารถโดยรวมของอาวุธศักดิ์สิทธิ์และที่มาของมัน ก่อนจะไปรับชมก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพบกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย อาวุธศักดิ์สิทธิ์เป็นจิตวิญญาณโบราณที่ปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของอาวุธ และจะเลือกผู้ใช้ที่เหมาะสม มาเพื่อต่อต้านการหลอมรวมของโลก ผู้ใช้ที่ถือครองอาวุธเหล่านี้จะได้รับฉายาว่าผู้กล้าตำนาน พวกเขายังถูกเรียกว่าสี่ผู้กล้าศักดิ์สิทธิ์และผู้ครอบครองอาวุธศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากมีหลายภูมิภาคจึงถูกเรียกหลากหลายแบบ แต่มีศูนย์กลางก็คืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ และพวกเขายังมีอาวุธที่ถูกเรียกว่าอาวุธสืบเชื้อสายอีก2ชิ้น คอยช่วยเหลือและสนับสนุนอีก หน้าที่ของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ บทบาทของอาวุธศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือการต่อสู้กับผู้ที่พยายามจะทำลายโลกด้วยการหลอมรวมโลกเข้าไว้ด้วยกัน โดยใช้คลื่น ผู้ใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์และผู้ใช้อาวุธสืบเชื้อสายจะได้รับบทบาทในการกอบกู้โลกและเอาชนะคลื่น หลังจากที่ผู้ใช้ทำภารกิจที่ได้มอบหมายสำเร็จแล้วจะได้รับรางวัล1ใน3อย่างนี้ 1. สามารถกลับไปยังโลกเดิมที่พวกเขาจากมาได้และยังสามารถนำพาคนอีก 2-3 คนกลับไปด้วยได้ 2. อยู่ในโลกนี้และใช้ชีวิตอยู่อย่างวีรบุรุษ และมีคนเทิดทูนบูชา และนี่คือสิ่งที่ผู้กล้าในอดีตหลายคนเลือกที่ 3. กลับไปยังโลกเดิมของตัวเองครั้งหนึ่งและยังสามารถกลับมายังโลกฝั่งนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง การหลอมรวมโลกนั้นเกิดขึ้นมาแล้ว3ครั้ง ได้แก่ ครั้งแรกคือการหลอมรวมระหว่างโลกของโล่และโลกของธนู ครั้งที่2ก็คือโลกของดาบและโลกของหอก ครั้งสุดท้ายก็คือ โลกปัจจุบันที่เนื้อเรื่องกำลังดำเนินอยู่ในตอนนี้ การคัดเลือกและการอัญเชิญผู้ถือครองอาวุธศักดิ์สิทธิ์ อาวุธศักดิ์สิทธิ์จะไม่สามารถเลือกใครก็ได้มาเป็นผู้ถือครอง โล่ศักดิ์สิทธิ์มักจะได้เลือกผู้กล้าก่อนเสมอ เพราะเป็นผู้ที่ทำผลงานได้ดีในทุกรุ่นที่ได้อัญเชิญมา นาฟุมิคือผู้ที่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ทุกชิ้นต้องการให้เป็นผู้ถือครอง เพราะเขามีคุณสมบัติครบทุกด้าน อาวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นอื่นมักจะไม่สามารถเลือกผู้ที่ตัวเองต้องการได้ ไม่งั้นผู้กล้าที่พวกเขาอัญเชิญมาจะตายอย่างรวดเร็วจากสาเหตุบางประการ และหากการอัญเชิญล้มเหลว พวกเขาจะเรียกตัวสำรองมาแทน และตัวสำรองพวกนั้นมักจะมีปัญหาตามมาอยู่เสมอ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกเรียกออกมาตามปฏิกิริยาของคลื่น และจะปรากฏเป็นอาวุธ4ชนิด ขึ้นอยู่กับโลกใบนั้น อย่างเช่นโลกของนาฟุมิก็จะเป็น โล่ดาบหอกธนู ส่วนโลกของคิซุนะนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์การล่า อัญมณี อาวุธไร้คม และสำรับไพ่ พิธีกรรมการอัญเชิญนั้นจะเลือกผู้จากต่างโลกเพื่อใช้อาวุธเหล่านี้ ในกรณีของนาฟุอินั้น เขาได้พบกับหนังสือของสีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ขณะอยู่ในห้องสมุด เมื่อผู้กล้าเสียชีวิต อาวุธของพวกเขาจะหายไปเพื่อรอการเรียกอีกครั้ง พร้อมกับผู้กล้ากลุ่มใหม่ หรือจะสามารถเรียกใหม่ได้หลังจากคลื่นมหันตภัยลูกสุดท้ายได้ถูกทำลายเรียบร้อยแล้ว หากผู้กล้าตายขณะที่คลื่นยังไม่จบลง คลื่นครั้งถัดไปจะแข็งแกร่งขึ้นแบบทวีคูณ ถ้าหากผู้กล้าศักดิ์สิทธิ์ตายและถูกยึดอาวุธไป มีโอกาสที่ผู้ถือครองคนใหม่หรือผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม อีกคนจะมายึดอาวุธนั้นได้ ตัวอย่างเช่น โอคุดะที่เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของโลกคิซุนะถูกยึดครองไปโดยศัตรูหลังจากที่ผู้ถือครองดั้งเดิมได้ถูกสังหารไป เมื่อผู้ถือครองคนใหม่ปรากฏขึ้นมันจะ ไปหาผู้ถือครองคนใหม่ในทันที ฟังก์ชันพิเศษของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ทุกชิ้นจะมีฟังก์ชันแบบนี้เหมือนกันทุกชิ้น ยกเว้นแค่อาวุธสืบเชื้อสายที่จะมีคุณภาพด้อยกว่า ฟังก์ชันแรก Absorption Weapon สามารถดูดซับคุณสมบัติไอเทมหรือวัสดุต่างๆ เพื่อปลดล็อกรูปแบบใหม่ๆของอาวุธชิ้นนั้นๆ ผู้ใช้สามารถเข้าถึงการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆได้ หากพวกเขาถึงข้อกำหนดของอาวุธชิ้นนั้นๆ สิ่งที่ดูดซับเข้าไปโดยอาวุธมันจะปลดล็อกรูปแบบใหม่ๆ และจะไม่ถูกทำลาย และสามารถเข้าถึงได้ตามที่ต้องการ ฟังก์ชันที่ 2 Fortality ผู้ครอบครองอาวุธศักดิ์สิทธิ์จะมีอำนาจในการยกเลิกสถานะผู้กล้าของผู้ถือครองอาวุธสืบเชื้อสายได้ ถ้าหากพวกเขาละเลยหน้าที่หรือใช้อาวุธสืบเชื้อสายในจุดประสงค์อื่นที่เป็นอันตรายต่อตัวผู้กล้าหรือต่อโลก ฟังก์ชันที่ 3 Bypass ผู้กล้าศักดิ์สิทธิ์และผู้กล้าสืบเชื้อสายจะไม่มีขีดจำกัดในเลเวลหรือข้อจำกัด ในการเพิ่มพลังใดๆทั้งสิ้น ฟังก์ชันที่ 4 Crafting หากผู้กล้าศักดิ์สิทธิ์มีสูตรผลิตสิ่งของ พวกเขาสามารถวางส่วนผสมลงไปในคลังอาวุธและใช้มันเพื่อสร้างไอเทมที่ต้องการโดยอัตโนมัติในระยะเวลาหนึ่ง ยังไงก็ตามไอเทม drop และไอเทมที่สร้างขึ้นโดยผู้กล้าจะมีเพียงผู้กล้าและคนที่เขาอนุญาตเท่านั้นที่จะสามารถใช้งานได้ ฟังก์ชันที่ 5 item drop เมื่อผู้กล้าเอาชนะศัตรูหรือมอนสเตอร์ได้ จะมีโอกาสที่จะ drop ไอเทมพิเศษที่ไม่มีให้สำหรับผู้คนทั่วไป การ drop ไอเทมจะรวมไปถึงอาวุธและชุดเกราะ วัสดุพิเศษและชิ้นส่วนของมอนสเตอร์ด้วย ฟังก์ชันที่ 6 ภูมิคุ้มกันการถูกควบคุม ผู้กล้าศักดิ์สิทธิ์ จะมีภูมิคุ้มกันต่อตราธาตุและคำสาปประเภทการควบคุมจิตใจ ฟังก์ชันที่ 7 กล่องไอเทม อาวุธศักดิ์สิทธิ์สามารถใช้กล่องไอเทมเก็บสิ่งของที่ต้องการได้ ฟังก์ชันที่ 8 SP ผู้กล้าศักดิ์สิทธิ์จะสามารถเข้าถึงพลังงานเฉพาะของผู้กล้าที่เรียกว่า SP พลังงานนี้ช่วยให้ผู้กล้าสามารถใช้ทักษะเฉพาะอาวุธของพวกเขาได้ และ เป็นระบบพลังงานที่เป็นอิสระจากพลังเวทและพลังชีวิต SP สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ตลอดเวลาหรือใช้น้ำยาเยียวยาวิญญาณที่นาฟุมิคิดค้นขึ้นมา ฟังก์ชันที่ 9 แปลภาษา อาวุธศักดิ์สิทธิ์จะแปลภาษาของคนในพื้นที่ให้เป็นภาษาที่ผู้ถือครองอาวุธเข้าใจได้ แปลภาษาของผู้ใช้ให้เป็นภาษาถิ่นของผู้ที่รับฟัง แต่มันไม่สามารถแปลภาษาเขียนได้ ฟังก์ชันที่ 10 เพิ่มความแข็งแกร่งของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ อาวุธศักดิ์สิทธิ์มีวิธีการเสริมความแข็งแกร่งที่หลากหลาย ซึ่งถูกเปิดเผยโดยเลือกไปยังเมนูของผู้ใช้ ผู้กล้าคนอื่นๆสามารถเปิดใช้ระบบเหล่านี้ได้ก็ต่อเมื่อพวกเขา รู้คร่าวๆว่าวิธีการนี้ใช้ทำอะไรบ้าง และพวกเขาต้องเชื่อว่าวิธีนั้นมีอยู่จริงและใช้ได้ เมื่อผู้ครอบครองอาวุธศักดิ์สิทธิ์แบ่งปันวิธีเสริมความแข็งแกร่งให้กันและกัน จะเพิ่มโบนัสพิเศษให้กับทั้งสองฝ่าย วิธีการนี้ยังคงรวมไปถึงผู้ครอบครองอาวุธสืบเชื้อสายด้วยเช่นกัน ฟังก์ชันที่ 11 Wave Summoning เมื่อคลื่นเกิดขึ้นผู้กล้าศักดิ์สิทธิ์และผู้ติดตาม ผู้ที่เกี่ยวข้องจะถูกส่งไปยังคลื่นแห่งหายนะที่ใกล้ที่สุด ฟังก์ชันที่ 12 Weapon Copy ผู้ถือครองอาวุธศักดิ์สิทธิ์สามารถคัดลอกอาวุธที่พวกเขาพบและเก็บไว้ ในกล่องไอเทม ฟังก์ชันที่ 13 Weapon Transform อาวุธศักดิ์สิทธิ์สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างในแบบต่างๆที่เคยมีและรูปแบบที่เปลี่ยนไปนั้นจะมีโบนัสอุปกรณ์และเอฟเฟกต์พิเศษใหม่ๆให้กับผู้ใช้ เช่น เพิ่ม status เพิ่มทักษะเฉพาะ และความสามารถพิเศษต่างๆ นอกจากนี้หากใช้เวลากับอาวุธชิ้นนั้นๆมากเพียงพอ ผู้ใช้อาจจะปลดล็อกและได้โบนัสพิเศษในการสวมใส่ แม้ว่าจะสลับเป็นรูปแบบอื่นแล้วก็ตาม หากรูปแบบอาวุธสองรูปแบบมีโบนัสพิเศษเหมือนกัน เช่น เพิ่มความต้านทานพิษปานกลาง เมื่อปลดล็อกรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งจะถูกแทนที่ด้วยโบนัสการสวมใส่ที่ดีกว่า และยังมีรูปแบบเฉพาะ Weapon Form และความสามารถในการสวมใส่แบบฟอร์มนั้นๆอีกด้วย เช่น อาวุธชิ้นนี้มีความสามารถในการกักเก็บวิญญาณ และใช้อาวุธชิ้นนี้จนชำนาญแล้ว แต่ก็ไม่สามารถปลดล็อก skill กินวิญญาณไปใส่ในรูปแบบอื่นได้ ต้องเป็นรูปแบบนี้เท่านั้นถึงจะใช้ความสามารถนี้ ข้อจำกัดของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ผู้ครอบครองอาวุธศักดิ์สิทธิ์จะไม่สามารถร่วมปาร์ตี้กันได้ ถ้าหากร่วมปาร์ตี้กันจะไม่ได้รับค่าประสบการณ์ ผู้ครอบครองอาวุธศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถสวมใส่อาวุธที่ไม่อยู่ในคลาสเดียวกันกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองถือครองได้ เช่น ถ้าหากคุณใช้ดาบ คุณจะไม่สามารถใช้หอกได้ แต่สามารถใช้ดาบใหญ่หรือดาบสั้น ได้ หรืออาวุธที่ใกล้เคียงกับดาบ ธนูก็สามารถใช้ปืนได้ เพราะเป็นอาวุธระยะไกลเหมือนกัน หากพวกเขาพยายามจะจับอาวุธชิ้นอื่น จะเกิดการต่อต้านและจะเด้งออกจากมือผู้ใช้และได้รับความเสียหายเล็กน้อย ชุดอาวุธชนิดพิเศษ จะเป็นอาวุธที่เกิดขึ้นได้เฉพาะผู้กล้าและไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ อาวุธพิเศษชุดแรก ซีรีส์คำสาป อาวุธศักดิ์สิทธิ์จะตอบสนองต่ออารมณ์เชิงลบที่รุนแรงของผู้ใช้ ซึ่งเกิดจากความเครียดทางอารมณ์หรือร่างกายที่เกิดความรุนแรงและเหตุการณ์ที่กระทบต่อจิตใจ จะปลดล็อก Curse Series Curse Series มอบเอฟเฟกต์อันทรงพลัง โบนัส status และความสามารถต่างๆ แต่ต้องแลกกับอะไรบางอย่างที่ร้ายแรง ซึ่งปรับตามความรุนแรงของระดับคำสาปจะมีผลต่อผู้ใช้เมื่อใช้งานหรือใช้งานทักษะของซีรีส์คำสาป อาวุธชุดคำสาปที่เรารู้จักได้แก่ ความโกรธ ความโลภ ความตะกะ ความเย่อหยิ่ง ราคะ ความริษยา และความเกียจคร้าน อาวุธชุดพิเศษชิ้นต่อมา ชุด Bless Series อาวุธแห่งคำอวยพร เมื่อผู้กล้าเอาชนะคำสาปที่เกิดจากอาวุธ Curse Series ได้ ผู้กล้าจะสามารถปลดล็อกอาวุธแห่งคำอวยพรได้ อาวุธแห่งคำอวยพรจะทำหน้าที่ชำระล้างคำสาปและปกป้องผู้ใช้จากผลของคำสาปที่ผู้ใช้ได้รับ อาวุธชุดพิเศษชิ้นสุดท้าย Zero Series อาวุธ Zero Series เป็นอาวุธที่ปลดล็อก status ทุกอย่างจะเท่ากับ0การใช้ SP เท่ากับ0มันเป็นอาวุธที่เอาไว้สู้กับผู้ที่ประกาศตัวเองว่าเป็นพระเจ้า มันจะมีประสิทธิภาพมากเมื่อสู้กับผู้ที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของโลก ก็จบไปแล้วนะครับ นี่คือข้อมูลที่ผมรวบรวมมาเกี่ยวกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์และความสามารถของมัน เจอกันใหม่คลิปหน้า วัน นี้บาย
I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.